สวัสดีค่ะ น่าจะเคยเห็นหนังสือปกสีฟ้าสดใสเล่มนี้ผ่านตากันมาบ้างนะคะ Good Vibes Good Life หรือชื่อไทยคือใช้คลื่นพลังบวกดึงดูดพลังสุขของ Vex King คือมันกลายเป็นหนังสือที่เหมือนกับเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมไปละ วางอยู่แทบทุกร้านหนังสือเลย แต่หลายคนอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นแค่หนังสือ How to ให้คิดบวกทั่ว ๆ ไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันให้ไกลกว่าแค่ชื่อปกค่ะ เราจะมาถอดรหัสปรัชญาเบื้องหลังที่ Vex King พยายามจะสื่อจริง ๆ ว่าการสร้างชีวิตที่ดีที่สุดในแบบของเรา มันเริ่มต้นจากจุดไหนกันแน่ ซึ่งแก่นของมันทั้งหมดก็วนกลับมาที่คำคำเดียวเลยคือ การรักตัวเอง
ซึ่งเป็นคำที่ถูกใช้กันเยอะมากเลยนะครับในยุคนี้ เยอะจนบางทีความหมายมันก็เริ่มจะจางไปเหมือนกัน ซึ่งที่น่าสนใจในหนังสือเล่มนี้คือ Vex King พยายามจะดึงความหมายที่แท้จริง และทรงพลังของคำว่า self love กลับมา และนิยามมันขึ้นมาใหม่ในแบบที่จับต้องได้แล้วก็ลงมือทำได้จริง ไม่ใช่แค่แนวคิดสวยหรูลอยๆ ครับ
ใช่เลยค่ะ พอพูดถึง self love คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงภาพของการยอมรับในสิ่งที่เราเป็น รักในข้อเสียของตัวเอง ซึ่งมันก็ถูกส่วนหนึ่งนะคะ แต่ Vex King บอกว่านั่นเป็นแค่ครึ่งเดียวของสมการทั้งหมด
เขาบอกว่า self love ที่แท้จริงคือความสมดุลครับ มันเป็นการเหมือนการเต้นรำกันระหว่างสองสิ่งหนึ่งคือการยอมรับตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ในปัจจุบันขณะนี้เอ่ยไม่ว่าเราจะเป็นยังไงก็ตาม แต่อีกขาหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการตระหนักรู้ลึกๆว่า เราคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่านี้ และเรามีศักยภาพที่จะเติบโตได้อีก นี่คือการผสมผสานระหว่างการยอมรับในปัจจุบัน และก็การมุ่งมั่นเพื่ออนาคตที่ดีกว่า
ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมาก เพราะมันเปลี่ยนจากแนวคิดที่นิ่ง ๆ คือฉันเป็นของฉันแบบนี้ ไปสู่แนวคิดที่มัน active มากขึ้น คือฉันรักตัวเองในตอนนี้ และเพราะฉันรักตัวเองเนี่ยแหละ ฉันถึงอยากจะพัฒนาให้ตัวเองในวันพรุ่งนี้ดียิ่งขึ้นไปอีก มันไม่ใช่การหยุดนิ่ง แต่เป็นการเติบโตจากฐานของความรัก
ว่ากันตามตรง มันคือการปฏิเสธความเชื่อที่ว่าเราต้องรอให้ตัวเองสมบูรณ์แบบก่อน ถึงจะรักตัวเองได้ Vex King บอกว่าให้รักตัวเองไปเลยตั้งแต่ตอนนี้ แล้วใช้ความรักนั้นเป็นเชื้อเพลิงในการพัฒนาตัวเองต่อไปครับ
พอเราตั้งหลักได้ที่นิยามของ self love ที่มันแข็งแรงแบบนี้แล้วคำถามต่อมาที่คนมักจะสงสัยก็คือ แล้วเราจะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตได้ยังไง ซึ่งหลายคนก็จะนึกถึงกฎแห่งแรงดึงดูดจากหนังสือ The Secret ที่บอกให้คิดบวกเข้าไว้ แต่ Vex King ก็ชี้ให้เห็นช่องโหว่ของแนวคิดนี้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ เขาแชร์ประสบการณ์ตรงเลยว่า ในวันที่ชีวิตมันแย่จริง ๆ การพยายามบังคับให้ตัวเองคิดบวก มันฝืนธรรมชาติมาก แล้วบางทีมันกลับทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองกว่าเดิม ที่แบบทำไมเราคิดบวกไม่ได้สักที มันอาจจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า toxic positivity หรือการมองโลกในแง่ดีแบบเป็นพิษได้เลย
แล้วทางออกของเขาคืออะไรคะ ถ้าไม่ใช่การบังคับให้คิดบวก
สิ่งที่น่าสนใจมันไม่ใช่เรื่องคำศัพท์วิทยาศาสตร์ที่เขาเอามาอ้างอิงนะครับ แต่เป็นแก่นของแนวคิดที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เขาบอกว่าแทนที่จะโฟกัสที่ความคิด ให้เราหันมาโฟกัสที่สภาวะภายใน หรือความรู้สึกของเราแทน
หมายความว่าเปลี่ยนจากการคิดมาเป็นการเป็นอย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ มันคือการเปลี่ยนจาก head based มาเป็น heart based หรือ body based มากขึ้น แทนที่จะสั่งสมองว่าจงคิดบวก ให้เปลี่ยนมาถามตัวเองว่า เราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นในตอนนี้ ซึ่งการรู้สึกดีนี่แหละครับ คือการยกระดับแรงสั่นสะเทือนของเรา หรือที่หนังสือเรียกว่าการสร้าง good vibes นั่นเอง มันเป็นเรื่องที่จริงแท้และยั่งยืนกว่าการท่องประโยคบวกในหัวเฉยๆ
พอจะนึกภาพออกเลยค่ะ มันเหมือนกับการจูนคลื่นวิทยุ ถ้าเราอยากฟังเพลงเพราะๆ เราก็ต้องจูนคลื่นของเราไปที่สถานีนั้นก่อน ไม่ใช่แค่ตะโกนบอกวิทยุว่าเปิดเพลงเพราะๆสิ ซึ่งการสร้าง Good Vibes ก็คือการลงมือจูนคลื่นภายในของเราเอง
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ และนั่นคือประเด็นเลย คือการสร้างสภาวะภายในของเราก่อน แล้วสิ่งภายนอกที่สอดคล้องกันจะถูกดึงดูดเข้ามาเอง
โอเค งั้นมาถึงภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่าค่ะ เพราะการพูดว่าสร้าง Good Vibes มันอาจจะยังดูกว้างๆอยู่ ในหนังสือเขามีวิธีที่เป็นรูปธรรมแนะนำไว้ยังไงบ้างคะ
เขาให้แนวทางไว้เยอะมากเลยครับ แต่ถ้าเราลองจัดกลุ่มดูนะ จะพบว่ามันแบ่งได้เป็น 2 หมวดใหญ่ ๆ หมวดแรกคือ การจัดการโลกภายนอก หรือสภาพแวดล้อมของเรา และหมวดที่ 2 คือ การจัดการโลกภายใน หรือสภาวะจิตใจของเราเอง ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ต้องทำควบคู่กันไปครับ
น่าสนใจมากค่ะ เริ่มจากการจัดการโลกภายนอกก่อนเลยเป็นยังไงคะ
ข้อที่ทรงพลังที่สุดน่าจะเป็นเรื่องคนรอบข้างครับ ที่เขาบอกว่าเราคือค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุด อันนี้มันชวนให้เราต้องกลับมาสำรวจวงสังคมของตัวเองแบบจริงจังเลยนะ ว่าคนที่เราอยู่ด้วย เขายกระดับพลังงานของเรา หรือว่าสูบพลังงานเราออกไป นอกจากนี้ก็ยังรวมไปถึงการหลีกเลี่ยงดราม่าเรื่องซุบซิบนินทาต่างๆ ซึ่งเป็นเหมือนขยะทางอารมณ์ที่เข้ามาลดแรงสั่นสะเทือนของเราโดยไม่จำเป็น
แล้วส่วนเรื่องการจัดการโลกภายในล่ะคะ
อันนี้มีหลายเครื่องมือมากเลยครับ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานอย่างการดูแลร่างกาย กินอาหารดีๆ ดื่มน้ำเยอะๆ ไปจนถึงเรื่องของจิตใจ เช่นการฝึกขอบคุณสิ่งเล็กๆ น้อยๆในแต่ละวัน เพื่อฝึกสมองให้มองหาสิ่งดีๆ ที่มีอยู่แล้ว หรือการทำสมาธิแค่วันละ 15 นาที เพื่อให้จิตใจได้หยุดพักแล้วก็สงบลง
ดิฉันชอบอีกอันที่หนังสือพูดถึงคือเรื่องภาษากายที่บอกว่าให้ fake it until you make it การฝืนยิ้มก็ช่วยกระตุ้นให้สมองหลั่งสารแห่งความสุขได้จริง ๆ ซึ่งมันก็มีข้อถกเถียงเหมือนกันนะว่า มันเป็นการกดทับความรู้สึกที่แท้จริงหรือเปล่า แต่ในมุมของ Vex King เขาคงมองว่ามันเป็นเครื่องมือชั่วคราวในการสตาร์ทเครื่องให้กับความรู้สึกดีๆ
ใช่ครับ มันเหมือนเป็นการใช้กายนำใจไปก่อน ในวันที่ใจมันไม่พร้อมจริง ๆ และที่สำคัญคือต้องจัดการอารมณ์ลบให้เป็น เมื่อรู้สึกแย่ไม่ใช่การกดทับ แต่คือการรับรู้และทำความเข้าใจมัน แล้วค่อยๆ ปล่อยวางไป การอยู่กับปัจจุบันก็เป็นอีกเครื่องมือที่ช่วยลดความกังวลจากอนาคตที่ยังมาไม่ถึงได้ดีมาก ทั้งหมดนี้คือการปรับจูนโลกภายในของเราให้มีแรงสั่นสะเทือนที่ดีขึ้นครับ
พอฟังแบบนี้แล้วจะเห็นว่ามันคือการลงมือทำสิ่งเล็ก ๆ ในชีวิตประจำวันนี้เอง ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติอะไรเลย แต่มีอีกประเด็นที่คนมักจะติดอยู่ค่ะ คือการให้ความสำคัญกับตัวเองก่อนเนี่ย มันดูเหมือนการเห็นแก่ตัวหรือเปล่าคะ
เป็นกับดักทางความคิดที่คลาสสิกมากครับ หนังสือเปรียบเทียบได้ดีมากกับคำแนะนำบนเครื่องบินที่ว่าต้องสวมหน้ากากออกซิเจนให้ตัวเองก่อนแล้วค่อยไปช่วยคนอื่น เราไม่สามารถรินน้ำจากแก้วที่ว่างเปล่าได้ การดูแลตัวเอง เติมพลังให้ตัวเองจนเต็มก่อน ไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อให้เราสามารถช่วยเหลือและมอบสิ่งดีๆ ให้คนอื่นได้อย่างเต็มที่และยั่งยืนต่างหาก
แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ เราจะ balance เรื่องนี้กับการรับมือคนอื่นยังไงดี
หนังสือแนะนำให้เริ่มจากการสำรวจตัวเองก่อนเลยว่าบางทีเราเองหรือเปล่าที่เป็นคน toxic กับคนอื่น หรือแม้แต่กับตัวเอง จากนั้นก็มาดูเรื่องความสัมพันธ์ครับ เลือกคบคนที่เป็นเพื่อนแท้ที่สนับสนุนกันจริง ๆ ไม่ใช่แค่คบเพื่อเข้าสังคม และต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ากับคนคิดลบด้วยความสงบ โดยตระหนักอยู่เสมอว่าไม่มีใครทำร้ายเราได้ถ้าเราไม่ยินยอม
ซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปถึงการเลิกเอาใจทุกคนหรือ people pleasing ด้วยสินะคะ เพราะมันเป็นไปไม่ได้เลย และมีแต่จะทำให้พลังงานของเราหมดไป กับการพยายามเป็นในสิ่งที่คนอื่นอยากให้เป็น
ถูกต้องครับ และในกรณีที่หนักที่สุด อย่างการอยู่ในที่ทำงานหรือสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษจริง ๆ การรักตัวเองก็อาจหมายถึงการกล้าพอที่จะเดินออกมา เพื่อปกป้องพลังงานและสุขภาพจิตของเราเองในระยะยาว
โอเคค่ะ พอเราสร้างเกราะป้องกันให้ตัวเองและจัดการพลังงานรอบตัวได้แล้ว มาถึงจุดที่ดิฉันว่าเชื่อมโยงกันได้น่าทึ่งมาก คือหนังสือบอกว่าการยอมรับในตัวเองนี่แหละ คือฐานที่มั่นคงที่สุดในการสร้างเป้าหมายให้สำเร็จ
ใช่เลยครับ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก หลายคนเชื่อว่าเราต้องประสบความสำเร็จก่อน ถึงจะรู้สึกดีกับตัวเองได้ แต่ Vex King กลับบอกว่ามันตรงกันข้าม เราต้องยอมรับและรู้สึกดีกับตัวเองก่อน และความสำเร็จที่ยั่งยืนถึงจะตามมา เพราะคุณไม่สามารถสร้างความสำเร็จที่แท้จริงจากรากฐานของความเกลียดชังตัวเองได้ การกระทำมันจะถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัว และความรู้สึกขาดพร่องอยู่ตลอดเวลา
แล้วการยอมรับตัวเองในแบบของ Vex King มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างคะ
ก็จะมีตั้งแต่การชื่นชมในรูปลักษณ์ของตัวเอง ภูมิใจในสิ่งที่เราเป็น แต่ข้อที่สำคัญมากในยุคนี้คือการเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นบนโซเชียลมีเดีย ให้เปรียบเทียบกับตัวเองในอดีตก็พอแล้ว และให้มองความสำเร็จของคนอื่นเป็นแรงบันดาลใจ ไม่ใช่เอามาบั่นทอนตัวเอง ที่สำคัญคือให้เฉลิมฉลองกับชัยชนะเล็กๆ น้อยๆ ของตัวเอง และให้อภัยตัวเองกับความผิดพลาดในอดีต ให้มองมันเป็นบทเรียนเพื่อก้าวต่อไป
พอเรามีฐานที่มั่นคงจากการยอมรับตัวเองแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการสร้างเป้าหมายให้เป็นจริง ซึ่งก็ต้องใช้ทั้งพลังจิตใจ และพลังการกระทำควบคู่กันไป
ใช่ครับ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลย ในส่วนของจิตใจหรือ Mind Work เนี่ย ก็จะเป็นเทคนิคที่เราคุ้นเคยกันดี เช่น การคิดบวกแบบมีเหตุผล can do attitude การพูดกับตัวเองซ้ำๆในสิ่งดีๆ หรือ affirmation หรือการจินตนาการเห็นภาพความสำเร็จในหัว หรือ visualization เพื่อสร้างพิมพ์เขียวในใจให้ชัดเจน
แต่ความคิดอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีการลงมือทำหรือ taking action ที่หนักแน่นด้วย
แน่นอนครับ และนี่คือส่วนที่แยกคนสำเร็จออกจากคนช่างฝัน คือการเขียนเป้าหมายให้ชัดเจน กล้าที่จะก้าวออกจาก comfort zone และที่สำคัญที่สุดคือต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งหนังสือใช้สองคำที่ทรงพลังมาก คือ grit หรือความวิริยะอุตสาหะ ไม่ยอมแพ้ง่าย และ commitment คือความมุ่งมั่นทุ่มเท นี่คือเครื่องยนต์ที่จะขับเคลื่อนความคิดให้กลายเป็นความจริงครับ
เดินทางมาถึงบทสรุปของหนังสือแล้วนะคะ ซึ่งเป็นบทที่พูดถึงความจริงของชีวิตที่เราหนีไม่พ้น นั่นคือความเจ็บปวดและอุปสรรค มันดูขัดกับชื่อ Good Vibes Good Life เหมือนกันนะ
แต่มันกลับเป็นบทที่ทำให้หนังสือเล่มนี้สมบูรณ์ครับ เขาไม่ได้บอกว่าชีวิตจะมีแต่เรื่องดีๆ แต่เขาสอนว่าให้มองความเจ็บปวดและความผิดพลาดในฐานะบทเรียน ที่จะทำให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น มันคือส่วนหนึ่งของกระบวนการ ไม่ใช่ความล้มเหลวของกระบวนการ
เหมือนเป็นด่านทดสอบที่เข้ามาเพื่อยกระดับเราขึ้นไปอีกขั้น
ใช่ครับ แล้วมันก็นำไปสู่แนวคิดสุดท้ายที่เป็นปลายทางของทุกสิ่ง นั่นคือการใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย หรือ living with purpose เมื่อเราสามารถตอบตัวเองได้ว่า เรามีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร อะไรคือสิ่งที่ทำให้การตื่นนอนในทุกเช้าของเรามีความหมาย เมื่อนั้นแหละครับ ที่เราจะรู้สึกว่าชีวิตมันสมบูรณ์ และคุ้มค่าอย่างแท้จริง การมีเป้าหมายนี่แหละ คือแรงสั่นสะเทือนในระดับสูงสุด
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปแก่นของ Good Wife Good Life ทั้งหมดได้ว่ายังไงคะ มันหมายความว่าอะไรกันแน่
ผมคิดว่าแก่นของมันเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากครับ คือการย้ายศูนย์กลางของความสุข จากภายนอกกลับเข้ามาสู่ภายในตัวเราเอง ความสุขที่แท้จริงมันไม่ได้มาจากคำชมของคนอื่น ไม่ได้มาจากสิ่งของที่เรามีหรือสถานะทางสังคม แต่มันเป็นสภาวะที่เราสามารถสร้างขึ้นเองได้จากข้างใน
กุญแจสำคัญก็คือการเปลี่ยนมุมมองของเราเอง เริ่มจากการรักและยอมรับในสิ่งที่เราเป็นตอนนี้ แล้วใช้มันเป็นพลังในการสร้างชีวิตที่เราต้องการ โดยไม่ต้องรอให้ใครมาอนุญาต หรือรอเปรียบเทียบกับใครเลย
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ ในเมื่อหนังสือชี้ให้เห็นแล้วว่าขุมทรัพย์แห่งความสุขที่แท้จริงมันอยู่ข้างในตัวเราเองทั้งหมดคำถามก็คือ แล้วอะไรคืออุปสรรคชิ้นที่ใหญ่ที่สุด ที่คอยขวางกั้นเราไม่ให้กล้าที่จะมองลึกเข้าไปสำรวจข้างในจิตใจของตัวเอง